สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูดอกไม้สวยแล้วก็หอมนะคะ แนะนำให้ปลูกเลยเนาะวันนี้เล็กจะมาเก็บใส่แจกันนะคะ เอาไปบูชาพระนะวันนี้วันพระด้วยหอมมากๆเลยนะคะ พอดีว่ามีพี่คนนึงบอกว่าให้ถ่ายให้ดูหน่อย นี่คือต้นของพุดน้ำบุษย์นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยตอนนี้ต้นไม้เหี่ยวเพราะว่าเล็กยังไม่รดน้ำนะคะ ยังไม่รดน้ำเดี๋ยวจะพาข้ามไปดูนะ สวยมากๆเลยค่ะ มาและอันนี้เราก็เตรียมแจกันเล็กๆไว้นะคะ ตั้งไว้บนโอ่งแดงนี่ เล็กพามาดู อันนี้เป็นกุหลาบที่ปลูกไว้เนาะมาดูเลยค่ะ นี่ สวยมากๆเลยท่านผู้ชมดูนะ นี่ค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ หอมมากด้วย โห เนี่ยค่ะ นี่คือดอกพุดน้ำบุษย์นะคะ พุดน้ำบุษย์มีกลิ่นหอมสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ ซื้อมาปลูกตั้งแต่แรกๆเลยนะคะต้นเล็กๆเลย อันนี้จริงๆมันจะสูงกว่านี้พยายามตัดนะคะ ตัดให้มันเตี้ยดูค่ะ เดี๋ยวโน้มกิ่งลงมาให้ดูเนี่ยค่ะ ดูออกดอกเต็มเลย ตอนแรกดอกมันจะตูมนะคะ สีขาวๆก่อนนี่ไง เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะ เหลืองนะคะ เหลืองสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะที่เล็กยืนอยู่นี่คือหอมมากเนี่ยค่ะ อันนี้คือดอกแก่แล้วโอ้โหหอมมาก ยิ่งเป็นตอนกลางคืนนะคะ หอมสุดๆเลย นี่ไงเล็กได้ละ ยืนบนนี้เลยเนี่ยค่ะ ดูสิ สวยมากอ่ะ ดูสิคะ เนี่ยเล็กจะปลูกข้างศาลพระภูมิเลยนะคะ ที่บ้านเนี่ยปลูกบูชาไปในตัวเลยโอ้โห สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลย เนาะวิธีการดูแลเล็กก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะท่านผู้ชมปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยปกตินะคะ ดูแลเอาใจใส่ ถ้าเกิดเราปลูกแล้ว เราไม่ใส่ปุ๋ยมันจะไม่ออกดอกนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่แกลบแล้วก็รดน้ำแล้วก็ปลูกไว้ที่แดดนะคะ ที่แดด นี่ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเก็บก่อนนะ เก็บก่อน จะเอาดอก ประมาณนี้นะคะ ที่มันยังไม่แก่มาก นี่ค่ะ สวยมากเลย หอมมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ มันจะออกกลิ่นตอนพบค่ำตอนกลางคืนตอนนี้ก็ กลิ่นแรงมากเลยค่ะ หอมชื่นใจจริงๆนะ ใครยังไม่ปลูกลองนะคะ พุดน้ำบุษย์ดูสิสวยมาก เดี๋ยวเล็กไปหาดอกที่เหลืองอ่อนๆด้วยนะ เนี่ย โบราณบอกว่าถ้าเราปลูกดอกไม้แล้ว เก็บ บูชาพระเองนะคะ จะมีอานิสงส์มาก จะมีอานิสงส์มาก เล็กก็เลยชอบที่จะปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็เก็บบูชา อานิสงส์เยอะนะคะ เป็นดอกไม้บริสุทธิ์ ที่เราตั้งใจปลูกบูชา เนี่ยค่ะ อู้หอมจริงๆ ขอให้ ทุกคนที่ดูนะคะ ได้บุญไปด้วยกันนะ วันนี้วันพระนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุวัณโณสุขังพลัง พูดตามพระนะคะ เป็นคำอวยพรของพระนะคะ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่พอแล้ว สวยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมดู พุดน้ำบุษย์ หอมจริงๆ เนี่ยนะคะ นี่ ชัดไหม เนี่ยค่ะ สวย เนี่ย อันนี้คือ ลำต้นก็เหมือนต้นพุดทั่วไปนะคะ เหมือนกันเลย ใบก็เงาสวยเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเหี่ยวๆหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้รดน้ำนะคะ เนี่ย อันนี้พุดอินถวาย ดู หอมมากเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นกุหลาบ เดี๋ยวปักแจกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ จะถวายแบบนี้เลย สวยมากเลยค่ะ มา พามา เดินดูกุหลาบหน่อย อันนี้ก็พุทธพิชยานะคะ พุทธพิชยา ไม่ได้แบบมาตัดกิ่งเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ ให้มันแตก กิ่งออกเยอะๆนะคะ มันจะได้ออกดอกเยอะเนี่ยก็ยังติดดอกอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นกุหลาบค่ะ กุหลาบเลื้อย อุ้ยร่วงแล้ว นี่สวย ออกดอกเหมือนกันค่ะ นี่ เยอะเลย อันนี้ดินผสมหินนะคะ กุหลาบจะชอบแบบนี้ นี่ ดอกตูมก็เยอะ เนี่ยค่ะ สวย หอมมากๆเลย อันนี้ ตัดปักแจกันได้นะคะ เอาไว้ในห้อง ห้องเราก็จะสดชื่นขึ้นมาเนาะ ห้องเราก็จะไม่น่าเบื่อนะคะ มีความสดชื่นแจ่มใสขึ้นมา อันนี้คือนานแล้วนะเนี่ย เห็นไหม นานแล้วกลีบหนาด้วยนะคะ เนี่ยยังไม่ร่วงสักทีเลยทนมาก ทนมากเลย เดี๋ยวบำรุงดีๆ อันนี้คือโดนเหยียบกิ่งหัก <laughs> ค่ะ นี่ก็เป็นพุทธพิชยานะคะ แล้วก็เล็กอยากจะถามอยู่เหมือนกันว่าจะถามร้านต้นไม้นะคะ ว่าพุทธพิชยาน่ะ คือขยายพันธุ์ยังไงนะคะ น่าปลูกมากเลย ปลูกไว้หลายๆต้นนะคะ แล้วก็ปลูกไว้ตรงว่าจะเอาไปปลูกไว้ตรงข้างห้องห้องนอนนะคะท่านผู้ชมก็คือให้กลิ่นมันโชยตอนกลางคืนนะคะ มันจะหอมสดชื่นมากๆเลยเหมือนแบบว่าเออเราแบบว่าจุดน้ำมันหอมระเหยอะไรอย่างนี้เลยนะคะ จริงๆหอมมากเลยเนาะไม่รู้ว่ามันอ่า ขยายพันธุ์ยังไงนะคะ จะเหมือนพุทธไหมเหมือนแบบอย่างเช่นดอกพุธอย่างนี้เราตัดปักชำในน้ำได้นะคะ อย่างพุทธพิชยาอย่างเงี้ยเราปักชำในน้ำมันก็เกิดรากนะง่ายมากนะคะ เดี๋ยวต้องถามผู้รู้นะ ถ้าใครรู้ก็บอกเลขหน่อยนะคะ ว่าขยายพันธุ์ยังไง สวยมาก เต็มต้นเลย นะคะ มาถ่ายแบบชิวๆให้ดู โอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมเล็กก็บรรยากาศบ้านๆเลยนะคะ คือตอนกลางคืนน่ะเล็กบางทีมานั่งบนโอ่งแดงเนี่ยเห็นไหมโอ่งแดงอันนี้ล้างแล้วเรียบร้อย ล้างโอ่งนะคะ ไว้รอน้ำฝน เนาะอันนี้เราเปิดน้ำประปาใส่ไว้นะคะ เวลาน้ำไม่ไหลเนาะก็มานั่งอยู่บนเนี้ย คิดดูมานั่งอยู่บนนี้นะคะ แล้วก็ดมดอกไม้นะพุดน้ำบุตรมันฟินมากเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลย คิดอะไรก็ออกแล้วก็เป็นความสุขเนี่ยค่ะ บรรยากาศบ้านๆโอ่งแดงสี่โอ่งอยู่ตรงนี้เรียงไปเลย <laughs> ค่ะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่มีอะไรมาถ่ายให้ดูนะคะสำหรับดอกพุดพิชยาเนาะมาถ่ายให้พี่เขาดูแล้วนะคะ มาถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมไปปลูกดอกไม้ไว้บูชาพระกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ